สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมสวนบอนสีน้อยๆกันค่ะ ไม่ได้ดูแลมานานหลายวันแล้วค่ะ ปล่อยปละละเลยน้ำก็ไม่ได้รดตะกี้เพิ่งรดน้ำเสร็จไปนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่มีไม่เยอะนะคะ มีแต่บอนสีบ้านๆค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ได้เอฟเพิ่มแล้วหมดงบค่ะ เปลือง นี่บอนสีน้อยๆเอามาทำอะไรเนี่ย ทุกคน อันนี้ชื่ออะไรนะหริภุญชัยนะคะ ทุกคนนะ อันนี้หริภุญชัย ขายไม่ได้ค่ะ เอามาทำฟอร์มกอเลี้ยงไว้ดูเล่นค่ะ ทุกคนค่ะนี่ มีหลายกระถางอยู่ มีหลายกระถางอยู่ เอามาทำฟอร์มกอเลี้ยงเล่นๆนะคะ นี่นะ นี่หริภุญชัยนะคะ มีพระนารายณ์ด้วยนะคะ ทุกคน นี่พระนารายณ์เลี้ยงเล่นๆนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าราคาบอนสีมันตกเนาะอ่ะนี่ อันนี้อะไรนะมัคควานรังสรรค์ค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้มัคควานรังสรรค์ทุกคนใบมันสวยนะ ใบมันแฉกสวยนะตัวนี้นะ สวยแปลกอยู่นะ มัคควานรังสรรค์โต นี่มัคควานเล็ก มัคควานเล็ก มีอะไรอีกนะ นี่ อันนี้บอนสีสมประสงค์ เยอะนะคะ มีเยอะนะ นี่ มีเยอะอยู่นะคะ ทุกคน มีเยอะแยะอยู่ ชายชน ชายชน ชายชนในตำนานที่ว่าแพงๆนะคะ นี่นะ นอกตู้นะคะ เป็นบอนสีนอกตู้นะคะ ไม่ได้เลี้ยงในตู้แล้วขี้เกียจเอาใส่ตู้ ตู้พังขี้เกียจสร้างใหม่ เยอะ เยอะแยะมากมาย everything jingle bell ชายชน ชายชน ชาย ลูกไม้ ลูกไม้สวยๆจำชื่อไม่ได้ค่ะ ลูกไม้ โอ๊ย คันจำชื่อไม่ได้ มีเยอะอยู่ค่ะฮกหลงฮกเหลงอะไรมีหมดนะคะ มีช้างด้วยนะ นี่นะโอ้ช้างตัวนี้สวยจังเลยแป้นแป้นอันนี้จับมาทำฟอร์มกอค่ะทุกคน อ้าว ขายไม่ได้ก็ทำฟอร์มกอซะเลยนะคะ ทุกคนนะนี่ ช้างเหลือง ช้างเหลือง ช้างเขียว ทั้งเหลืองทั้งเขียวค่ะ จับมัดรวมกันเป็นฝูงเป็นโขลงเลยค่ะ ช้างแป้นแป้นเยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่บอนสีน้อยๆนะคะอู้อันนี้เกศจุฬามณี ยังเล็กอยู่ค่ะ ถ้าตอนโตนี่สวยมากเลยนี่ยังเล็กอยู่นะคะ มีอันนี้อะไรนะ เอ๋อันนี้ชื่ออะไรอ่ะทุกคนจำชื่อไม่ได้อ่ะจำชื่อไม่ได้นี่อะไรนะ มันมีชายชนแล้วอะไรนะ จำไม่ได้ ติดอยู่ในปาก ติดอยู่ในปากค่ะ จำไม่ได้ อันนี้อสงไขย อสงไขยจับทำฟอร์มกอหมดเลยค่ะนี่ ทำฟอร์มกอหมดเลยนะจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ อะไรอีกนะ โอ้เข้าไปก่อนเข้าไปในนี้ก่อนโอ้ตอนนี้ร้อนมากเลย นี่อุสามณี ขวัญอุสามณี นี่อุสามณีนะคะ นี่ นอกตู้นะคะ ทุกคนนะ ทนแดดทนร้อนทนฝนทนทุกอย่างอะ นี่ อันนี้ด้วย อุสามณีค่ะ อุสามณีมีหลายกระถางอยู่นะคะ นี่นะ นี่นะอุสามณีมีหลายกระถางอยู่ นี่พิษณุโลก อันนี้พิษณุโลก บอนสีพิษณุโลก อะไรอีก เยอะอยู่แต่จำไม่หมดอ่ะดูคร่าวๆนะคะ ปีกกินรี ปีกกินริงกินรีนะคะ นี่นะ งามงามงามปลาล่ำปลาเหลือทุกคนปีกกินรีนะคะ นี่นะ อะไรอีก พระนคร อุ้ย กรุงเทพมหานคร นี่พระนครนะคะ ทุกคนนะ พระนครมันยังไม่ค่อยงามนะคะ เพราะว่า อยู่นอกตู้นะคะ เอามาอยู่นอกตู้ มันในตู้แบบนี้จริงๆนะ แต่ว่า เปิดนะคะ เป็นตู้ที่เปิดมีแต่หลังคาอันนี้เฉยๆ แค่นี้ก็ร้อนจะตายอยู่แล้วค่ะ ทุกคน ไม่ไหว นี่อะไรนี่พญาชาละวันลันล่า ชาละวันทุกคน นี่ อันนี้พระยาชาละวันนะคะ พระยาชาละวันนะ ฮาร์ปสวยเลยนะคะ ตัวนี้นะ ฮาร์ปสวย หลายกระถางอยู่ มีหลายกระถางอยู่ ถ้ามันโตมาทุกคนมันจะสวย โตมามันจะสวยอยู่ นี่ยังไม่โต จับมัดรวมกันทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเปลืองกระถางอะทุกคนก็เลยเอามารวมกันในกระถางเดียว ปีกกินรีสวยงาม อุ๊บ ไปก่อน ไปก่อนทุกคน ไปก่อน ไปหา โอ้ นี่ยักษ์โบราณค่ะทุกคนค่ะ นี่ยักษ์โบราณนะคะ ยักษ์โบราณจับทำฟอร์มกอหมดเลยค่ะ อันนี้ ไม่ได้ผ่าหัวนะ เอาหัวมันแช่น้ำไว้นะคะ ทุกคน เอาหัวมันแช่น้ำไว้ขี้เกียจผ่านะคะ เลยเอาหัวมันแล้วก็วางไว้เฉยๆ วางไว้ในน้ำแบบนี้เฉยๆนี่ ขึ้นเต็มเลยค่ะเนี่ย ยังไม่ได้แยกเลยค่ะ ยังไม่ได้แยกเลย ไม่ได้ซื้อกระถางใหม่ขี้เกียจ ขี้เกียจทุกคน เต็มเลย นี่ด้วย นี่ด้วยค่ะนี่ เนี่ยเอาหัวมันวางไว้บนทรายเฉยๆนะคะ เนี่ย ขึ้นมาเต็มเลยนี่ ทศกัณฐ์เนี่ยโอ้ อันนี้อะไรนี่จำไม่ได้แล้วนี่ เต็มไปหมดเลย ยังไม่ได้แยกค่ะน่ารักมากเลยเนี่ย ตะมุตะมิ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เทวกรรมรังรักนะคะเนี่ยเอาหัวมันวางไว้บนทรายเฉยๆยังไม่ได้แยกค่ะยังไม่มีเวลาแยกเลย ทศกัณฐ์ก็ สวยยักษ์ก็มีทศกัณฐ์ก็มีอุ๊ย หนุมานทศกัณฐ์ เต็มเลยค่ะนี่ เนี่ยหัวมันวางไว้เฉยๆปิ่นปทุมก็มี ปิ่นปทุมก็มีทุกคนนี่ ตะมุตะมิ ปิ่นปทุม ยังไม่ได้ปลูกเลยค่ะนี่เอาหัวมันวางไว้นะคะนี่นะ น่ารักตะมุตะมิไหมในนี้ก็มีนะคะนี่ ชายชนน้อย อันนี้ชายชนน้อยทุกคน ชายชนน้อยโอ้ยร้อน ชายชนน้อยก็มี นี่ ร่มรื่นไหมคะ ที่บ้านร่มรื่น ชายชนน้อย เฮ้ย ร้อนร้อน ร้อน ทุกคน นี่ก็มี อันนี้อะไรนะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะทุกคน อันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาว สวย สวยสวย ชอบคลิปวิดีโอฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะทุกคนนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย